ตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ Phoenix Wing สวยอะสีมันสวยมากเลย จากสเกลใส่ชมอ๋อไปแล้ววิสาหลอโดนชาร์กเกลเจาะเวฟก็ตกไป Extreme Finish นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PapaPayToys แน่นอนว่าของในวันนี้คงหนีไม่พ้นเจ้านี่ Beyblade X วันหนึ่งเนี่ยคุณครูก็ส่งไปในไลน์กลุ่มว่ามีน้องๆคนไหนสนใจที่จะสมัครแข่ง Beyblade X ไหมในระดับชั้นอนุบาล 3 ผมก็งงเลยว่าเอ๊ะทำไมครูถึงส่ง แล้วส่งมาในวันวิทยาศาสตร์ ผมก็แบบเฮ้ยทำไมมันเกี่ยวอะไรกับวิทยาศาสตร์ ก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าBeyblade X มันคืออะไร ไม่รู้จักคือเคยได้ยินแหละ Beyblade เนี่ยมันคืออะไรแต่ Beyblade X อ่ะไม่รู้จักในความทรงจำของผมที่รู้จัก Beyblade ก็คือผ่านการ์ตูนพวกมังกรฟ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันนานมากแล้วผมไม่ได้สนใจที่จะเล่น เรียกได้ว่าของเล่นเนี่ยแทบจะไม่ได้แตะ Beyblade X มันคืออะไร ปรากฏว่ายิ่งอ่านยิ่งน่าสนใจ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ Beyblade ในยุคแรกอะที่ผมเห็นผมรู้สึกว่ามันเฉยๆ ถ้าเทียบกับ 40 up เหมือนผมเนี่ยแล้วเป็นเด็กต่างจังหวัดก็จะเล่นลูกข่างซึ่งเราเจาะกันแตกโดยปาให้เจาะของเพื่อนแตกนะครับแต่ทีนี้พอมาเทียบกับ Beyblade แล้วรู้สึกเฉยๆก็แค่ชนแล้วให้มันหยุดหมุนแต่ของเราในรุ่นของเราคือเราเล่นเจาะแตกกระจายเสียหายแล้วก็ต้องไปซื้ออันใหม่มาเจาะของเพื่อนให้แตกพอมาถึง Beyblade X ผมก็มีความสนใจ แล้วมันมีความสนุกไปเล่าให้แฟนฟังว่าเนี่ยเธอ Beyblade อ่ะมันสนุกนะ ผมเล่าอยู่ 3 วัน แฟนบอกป้าจะเล่นเหรอ ผมรีบตอบเลยไม่ ศึกษาก่อนจริงๆก็เป็นข้ออ้าง เดี๋ยวโดนเมียด่าตอนเด็กก็ต้องขอแม่โตมาก็ต้องขอเมียอายุ 42 จะเล่นได้ไหมเล่นได้เหมาะคนที่อายุเยอะด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเด็กจะเล่นไม่ได้ เด็กก็เล่นได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราสนใจมากสนใจน้อย หลักการง่ายๆ คือมี 2 ฝั่งทุกคนจะมี Beyblade 3 ตัว เอามาชนกันจนหยุดตัว Beyblade มีการปรับแต่งได้ Beyblade มันก็มีการจัดเหมือนกัน โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ 1 Blade 2 และ Ratchet 3 bit หลังจากมี 3 อย่างแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 4 type พูดง่ายๆคือ 4 สายนะครับก็คือสายโจมตีหรือสาย Attack สาย Defense หรือสายป้องกัน สาย Stamina หรือสายที่หมุนนาน และสายสุดท้ายคือสาย balance ซึ่งไม่เด่นใน 3 สายนี้จะอยู่ตรงกลางเป็นหลัก ใน 3 สายเนี่ยมันก็จะมีการแพ้ทางกัน เราก็สามารถปรับแต่งได้ว่าบิดอย่างนี้จะทำให้โจมตีดีขึ้น และเชือดอย่างนี้ทำให้พุ่งแรงมันมีความหลากหลายมาก แล้วเราคาดเดาไม่ได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะจัดมายังไง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดความสนุกของมันคือการชนแล้วใครหยุดหมุนก่อนแพ้ ซึ่งการแพ้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 แบบด้วยกันและการ4แบบนี้ก็จะได้คะแนนต่างกันไป ใครเก็บได้ 4 คะแนนก่อนคนนั้นคือชนะ เริ่มจากการที่อันดับแรกเลยคือ spin finish 2ตัวเนี่ยชนกันแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดหมุนก่อน คนนั้นก็คือแพ้จะได้ 1 แต้มคนชนะ อันดับที่ 2 ก็คือ burst finish คือการชนกันแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตก คนฝ่ายที่แตกถือว่าแพ้ไป อย่างที่ 3 over finish over finish มันจะมีหลุมอยู่ข้างๆ 2 หลุมใครตกหลุมเนี่ยจะแพ้ไปและเสีย 2 คะแนน อย่างสุดท้ายคือ extreme finish ก็คือมันออกนอกสนามไปเลยครับ อย่างเงี้ยจะได้ 3 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงที่สุด พอรู้วิธีการเล่นแล้ว ทีนี้เรามาดู สนามเลยผมแนะนำเลยว่าให้ซื้อชุดนี้ดีกว่า UX04 นะครับ ก็จะมีสนามตัวเบเบด2ตัว แล้วก็มีตัวชูดคุณพ่อคุณแม่คนไหนไม่ได้อยากลงทุนกับเบเบดเท่านี้พอเล่นแล้วครับ ก็สนุกแล้วการมีแค่ 2 ตัวก็สามารถเล่นได้แล้วครับ อยากไปแข่งขันอย่างเงี้ยมันต้องมีมากกว่านี้ ลงทุนเพิ่ม UX15 เนี่ยซื้อแค่ 2 อันเนี้ยก็แข่งแล้วก็มันก็เก่งมากพอแล้วในการที่จะไปสู้กับคนอื่นนะครับ ตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ Phoenix Wing สวยอะสีมันสวยมากเลย เวลาเพื่อนๆดูรายละเอียดเนี่ยสามารถดูที่ข้างหลังมันได้นะ ตัวนี้ก็จะแถมดันบัสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสายโจมตีดูตรงนี้ได้ครับ มันจะเป็นรูปสีฟ้าอย่างนี้เหมือนในตารางที่ขึ้นไว้ครับ แล้วก็คือ Wizard Rod เด็กผมว่าเด็กก็น่าจะเล่นง่ายนะ เป็นสาย stamina นะครับ หมุนขวาถ้าหมุนซ้ายมันจะเขียนตัว L แล้วเชียด160 1คืออะไร 1 ก็คือเหมือนเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นติ่งขึ้นมาอันเนี้ยอันหนึ่งถ้าเป็น 3 มันก็จะมี 3 อัน ก็จะไล่ไปมีตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะครับ ส่วนตรงนี้60 60 คือความหนาของ ratchet ก็จะมี 60 70 80 แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ก็ไปตามหากันเอง อันนี้ bit A Wizard Rod สาย stamina นะ ratchet 570 bit สุดท้ายคือ bit DB นะเขาบอกว่า bit เนี่ยต้องไปเปลี่ยนหน่อยแล้วมันจะเก่งขึ้นกว่านี้ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะแนะนำให้ไปเปลี่ยนเป็น bit B หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี้เรามาแกะดูข้างในนะครับ นี่คือสนามนะครับ แถมมา 2 ตัว ตัวดีๆทั้งนั้นเนี่ยตัวชุดเรียกว่า Launcher นะครับ ทีนี้มาประกอบสนามกันก่อน เป็นตัวล็อกกดลงไป โอเค เสร็จแล้วประกอบสนามเสร็จแล้ว พร้อมเล่นแล้ว เริ่มจาก blade ก่อน blade นี่คือส่วนบนสุดเนี่ยกล่องนี้จะแถมมา 2 ตัวก็แดนบัสเตอร์กับ Wizard Rod Ratchet จะมี 2 อัน 106 560 อย่างเงี้ย bit เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเฟืองอยู่ตรงเนี้ยซึ่งอันนี้แหละครับที่จะทำให้gameplay สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด bit แต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันไป อันนี้จะเป็นหัวตัดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหัวกลมๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้เอาง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเป็นตัดอย่างเงี้ยเป็นสายโจมตี หัวกลมๆบอลๆก็จะเป็นสาย stamina แล้วถ้าเป็นหัวแหลม defense ส่วนถ้าเป็นหัวแปลกๆแบบมีรูปทรงถ้าจำไม่ได้ให้ตีไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นสาย balance ประกอบให้ดู 2 ตัว สวยมากตัวนี้เก่ง ดังนั้นอ่ะซื้อเซตเนี่ยค่อนข้างคุ้ม ต่อมาเดี๋ยวผมลองแกะอีกกล่องหนึ่งดีกว่า ตัวนี้ผมแนะนำกล่องเนี้ยคือ UX15 นะครับ ให้มา 3 ตัว UX BX CX เรามาแกะเลยดีกว่า สีสวยมากเลย ผมอ่ะคิดว่าผมคงเก็บกล่องมันไว้นะ เพราะว่ากลัวจำไม่ได้ นี่ Shark Scale สวยมากเลย เตี้ยมากเนี่ยเห็นไหมสี่พอสี่ปุ๊บมันก็จะมีสีแง่งตามรหัสก่อนสุดท้าย bit เรียบร้อยเล็กมากดูเทียบกับ Wizard Rod โหเตี้ยสุดๆเลยคือความสนุกของมันเนี่ยเอาพวกเนี้ยมาผสมกันได้หมดเลยนะครับ อยากจะจัดยังไงจะสูงเท่าไหร่ถ้าจะไปแข่งนะครับ คือ blade และ ratchet แล้วก็ bit ห้ามซ้ำกันนะครับ3ตัวห้ามเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ 160นี่ 170 อย่างเงี้ยเห็นไหมทรงเดียวกันแต่ว่าความหนาไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบตัวนี้เป็นสีแดงแล้วไปใส่ตัวหนึ่งแล้วลงแข่งเงี้ยไม่ได้เขาถือว่าผิดกฎต่อมานะครับตัวนี้ Hell Wave สีเหลืองสวยตัดกับสีเขียว bit สีเหลืองนี่ บิดเป็นสายโจมตีนะครับขอตัดอย่างนี้ ต่อมานะครับไทเรโนโลอานะครับ ให้ Ratchet 170 นะครับ แล้วก็บิดนะครับ บิด L สาย Attack เหมือนกัน ตอนนี้ผมมีอยู่ 5 ตัวแล้ว นี้อยากแกะอีกกล่องหนึ่ง Phoenix Wing คือคนใช้เยอะมาก อันนี้ ผมสั่งมาจาก KC Toy ใน Shopee เลยนะครับ ของที่ให้มาเป็นบิด GF นะครับ นี่หัวตัดเหมือนกันเบด Ratchet นี่ เสร็จแล้วสวยมากต้องทำใจนิดนึง คือจริงๆอ่ะผมเป็นพวกที่ชอบสะสมเบเบดมันกระแทกมันชนกัน ดังนั้นคนซื้อมาสะสมก็ทำใจถ้าจะเล่นเป็นรอยแน่นอน แล้วก็ให้ที่ชูดมาเป็นสีแดง โอ้ย หลบยังไงเนี่ยเจ็บอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็จะมีทั้งหมดเบเบด6ลูกแล้วพร้อมเล่นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้ผมว่าก็น่าจะลงสนามแข่งได้แล้วครับเกิดเพื่อนๆแบบอยากปรับให้มันเก่งขึ้น อาจไม่จำเป็นต้องซื้อกล่องก็ได้ครับ คือเห็นในกลุ่มเห็นขายเป็นอะไรก็มีเปลี่ยนเฉพาะตัวมันก็จะถูกกว่า แต่มันก็จะไม่ได้ครบแบบอย่างนี้ แต่ก็แล้วแต่ เพราะบางทีเราซื้อกล่องแบบโดยเฉพาะกล่องสุ่มครับ มันก็จะไม่ได้ตัวที่เราต้องการเนาะบางทีอาจจะใช้เงินมากกว่าก็ได้ โอเค แกะเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด 6 ตัวนี้เดี๋ยวผมไหนๆก็แกะแล้ว จะเอา 6 ตัวเนี่ยมาลองแข่งกันดู เอาละครับถึงเวลา deathmatch แล้ว ผมขอเลือกจากตัวที่ผมชอบก่อนแล้วกัน ก็คือ Phoenix Wing นะครับ แล้วก็ปะทะดันบัสเตอร์นะครับ
มาเริ่มที่คู่แรกนะครับ Phoenix Wing ปะทะแดนบัสเตอร์นะครับ ต่างคนต่างเป็นสายโจมตีทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ Phoenix Wing ตีครับแดนบัสเตอร์เริ่มงงแล้วล้มไปแล้วแดนบัสเตอร์แพ้นะครับ Phoenix Wing ชนะ ต่อมาครับ Phoenix Wing วิสาลอดนะครับ เริ่มตีครับ Phoenix Wing สายโจมตีวิ่งผ่านทั่วสนามวิสาลอดนิ่งๆครับอยู่ตรงกลางเอาตีที่โง่ไม่ extreme นะครับ Phoenix Wing เริ่มโคงเคงแล้วน่าจะหมดแรงหมดแรงแล้วแพ้ spin ไปนะครับ ต่อมาครับชาร์กสเกลปะทะวิสาลอดนะครับ ชาร์กสเกลสายโจมตีอ๋อไปแล้ววิสาลอดโดนชาร์กสเกลเจาะครับ burn finish นะครับ ต่อมาครับชาร์กสเกลปะทะเฮลเบรฟนะครับ ชาร์กสเกลวิ่งนะครับ เสมอมองไม่ทันจริงๆครับต้องมีการ อีกรอบครับ อีกรอบหนึ่งอ้าว โอ้ตีตี ตีเข้าไปเป็นยังไง ตีตี แตะกันตีเอา อีกแล้วมองไม่ทันอีกแล้ว อีกรอบหนึ่ง แล้วเฮลเบฟก็ตกไป Extreme Finish นะครับ ต่อมาครับชาร์กสเกลกับไทเรโน OR นะครับ เริ่มแล้วครับโอ้ชาร์กสเกลไปก่อนเลยครับแต่ไม่ออกอ๋อยังคงวิ่งวนอยู่ อ๋อตีอีกรอบนึงยังไม่ตก over finish ชาร์กสเกลหมดแล้วครับ จบไปแล้วครับ ชนะสปินไป winner ครับ ผู้ชนะคือไทเรโน OR
ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวสำหรับวันนี้ ใครอายุเท่าผม 40 กว่าแล้วมาเล่นเบเบดอยู่บ้างไหนก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ หรือน้องๆ เพื่อนๆ คนไหนที่แบบอยากแนะนำ combo หรือต้องการให้ผมรีวิวอะไรก็บอกได้เดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ
ต่อไป ผมจะรีวิวทั้งหมดนี้รวดเดียวเลย